Elevated Life ยกระดับชีวิต การตั้งเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ สวัสดีครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปกันต่อผมอยากให้ทุกคนลองหยุดคิดสักครู่ว่าในชีวิตประจำวันเรามัก จะเจอความท้าทายต่างๆ ที่ทำให้เราเกิดความรู้สึกสับสนบางครั้งเราอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เราล่องลอยไปตามกระแส ซึ่งมันก็มีผลเสียในระยะยาวนะครับ ทำไมเราต้องตั้งเป้าหมาย หลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวของคนที่ประสบความสำเร็จต่างๆ แต่เคยคิดไหมว่า พวกเขามีกระบวนการหรือกลยุทธ์อะไรบ้าง ผมมีตัวอย่างที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟัง ตัวอย่างเรื่องราวของเพื่อนคนหนึ่ง ลองนึกถึงแก๊ปซึ่งเป็นเพื่อนคนหนึ่งของผมแก๊ปเคยเป็นคนที่ทำงาน ในบริษัทใหญ่มีผลงานที่ดีแต่แก๊ปก็รู้สึกผิดหวังอยู่เสมอ เพราะต้องตื่นเช้า และทำงานหนักจนไม่มีเวลาสำหรับตัวเองแก๊ปมักพูดว่าทำไมเราถึงทำทำงานหนักไปแบบนี้ในเมื่ออนาคตไม่ชัดเจนวันหนึ่งเขาไปเจอเพื่อนเก่าที่ประสบความสำเร็จในการสร้างธุรกิจส่วนตัวและนั่นทำให้แก๊ปเริ่มมองหาทางออกให้กับชีวิตของเขา แก๊ปเริ่มคิดว่าหากอยากจะมีธุรกิจของตัวเองเขาต้องทำให้เกิดขึ้นจริงแต่เขากลับรู้สึกสับสน และไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นจากไหนจนในที่สุดเขาตัดสินใจเข้าร่วมโปรแกรมพัฒนาตนเอง ซึ่งทำให้เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ การตั้งเป้าหมายที่ช่วยแก๊ป เมื่อแก๊ปเริ่มมีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า เขาต้องการเปิดร้านกาแฟเขาก็หันมาตั้งเป้าหมาย ที่เป็นรูปธรรม เช่นเขียนออกมาว่า ฉันจะมีเงินเก็บ หนึ่งแสน บาทภายในปีนี้เพื่อเริ่มต้นธุรกิจ จากนั้นเขาก็แบ่งเป้าหมายใหญ่ๆ ออกเป็นเป้าหมายย่อยเช่น ฉันจะออมเงินเดือนละ แปดพัน บาท เขาเริ่มติดตามค่าใช้จ่ายของตัวเองลดการใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็นและมองหาวิธีการเพิ่มรายได้เช่น การทำงานพาร์ทไทม์ในวันหยุดผลลัพธ์ที่ได้คือแก๊ปเริ่มรู้สึกมีเป้าหมายในชีวิต และเมื่อถึงเวลาที่เขาตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะเก็บเงินได้ตามจำนวน ซึ่งเขาทำได้ตามเวลาที่กำหนด ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการตั้งเป้าหมาย แก๊ปเริ่มสร้างธุรกิจของตัวเองแล้ว ก็ได้เห็นฝันที่เป็นจริงอย่างชัดเจน เขาจึงเข้าใจว่าการตั้งเป้าหมายไม่ใช่แค่การทำตามแผน ในชีวิตแต่เป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้พบกับตัวตนที่ดีขึ้น และชีวิตที่มีความหมายมากยิ่งขึ้น เส้นทางสู่การตั้งเป้าหมาย วันนี้เราจะมาพูดกันถึงการตั้งเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยหลักการสมาร์ทซึ่งจะช่วยให้เรามีทิศทางที่ชัดเจนในการดำเนินชีวิตลองให้ความสำคัญกับการประเมินสถานการณ์ชีวิตเราแล้ว ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนว่าสิ่งที่เราใฝ่ฝันต่อไปคืออะไร ในส่วนที่เหลือเราก็จะมาสำรวจรายละเอียดของวิธีการตั้งเป้าหมายผ่านหลักการสมาร์ทและแนวทางปฏิบัติที่เราสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เริ่มด้วยหลักการ สมาร์ท เมื่อเราได้เห็นตัวอย่างของแก๊ปกันไปแล้ว มาต่อกันที่วิธีการที่จะทำให้เราสามารถตั้งเป้าหมาย ได้อย่างมีประสิทธิภาพผ่านหลักการสมาร์ทที่เปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ ไปรู้จักกันเลยครับ หนึ่ง Specific เฉพาะเจาะจงเศร้าการทำให้เป้าหมายเฉพาะเจาะจงหมายถึงการบอกว่า เราต้องการอะไรอย่างชัดเจนแทนที่เราจะบอกว่า ฉันอยากลดน้ำหนัก มาแปลให้เป็น ฉันอยากลดน้ำหนัก ห้า กิโลกรัมใน สาม เดือน การระบุเป้าหมายให้ชัดเจนแบบนี้จะช่วยให้เราเห็นวิธีการที่จะไปถึงมันได้ง่ายขึ้น สอง Measurable สามารถวัดได้เศร้าวิธีการวัดผลจะช่วยให้เราติดตามความก้าวหน้าได้เช่นแก๊ปอาจจะใช้ตาชั่งเพื่อชั่งน้ำหนักทุกสัปดาห์หรือจดบันทึกปริมาณเงินที่ออมได้ในแต่ละเดือนเพื่อดูว่าบรรลุเป้าหมายไปถึงไหน และจะช่วยให้เราไม่สูญเสียกำลังใจ สาม Achievable ทำได้จริงเศร้าเป้าหมายจะต้องสามารถทำได้ โดยเราควรกำหนดระดับความเป็นไปได้เช่นถ้าคุณไม่เคยออกกำลังกายมาก่อน ก็ไม่ควรตั้งเป้าว่าจะวิ่งมาราธอนในเดือนถัดไปอาจเริ่มจากการเดินวันละ สามสิบ นาที เป็นการค่อยๆ เริ่มต้นที่มั่นคง สี่ Relevant เกี่ยวข้องเศร้าเราต้องแน่ใจว่าเป้าหมายที่เราตั้งนั้น มีความสำคัญสำหรับเราแก๊ปตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับการเปิดร้านกาแฟเพราะเขาหลงใหลในกาแฟและชอบพบปะผู้คนนี่คือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเขาโดยตรง ห้า Time Bound มีกรอบเวลาเศร้าการตั้งกรอบเวลาไว้จะช่วยเพิ่มความเร่งด่วน ให้กับเป้าหมายเช่นภายใน หก เดือนฉันจะมีเงินออม หนึ่งแสน บาทที่จะเริ่มธุรกิจ การมีเส้นตายจะช่วยกระตุ้นให้เราไม่ชะลอหรือเลื่อนการกระทำ วิธีการดำเนินการ หากเราเข้าใจหลักการสมาร์ทแล้วขั้นตอนถัดไปคือการนำไปปฏิบัติจริง หนึ่ง เขียนเป้าหมายลงไป ลองจดบันทึกเป้าหมายของคุณไว้ และติดเพื่อให้เห็นทุกวันเป้าหมายที่อยู่ในกระดาษ จะทำให้เรารู้สึกมีความรับผิดชอบมากขึ้น สอง แบ่งเป้าหมายใหญ่ลงเป็นเป้าหมายเล็ก เป้าหมายใหญ่ ๆ อาจทำให้รู้สึกท้อแท้เมื่อมองไปที่ระยะทางที่เหลือลองแบ่งเป้าหมายใหญ่ออกเป็นเป้าหมายที่เล็กลงเช่น ในเดือนนี้และเดือนหน้าจะออมเงิน ห้าพัน บาท และเมื่อทำได้ก็ให้รางวัลตัวเอง สาม สร้างระบบสนับสนุน ค้นหาผู้ที่มีเป้าหมายคล้ายกันหรือตั้งกลุ่มเพื่อนที่สามารถช่วยกันสนับสนุน และแบ่งปันประสบการณ์เช่นเชิญเพื่อนไปออกกำลังกายร่วมกันเพื่อสร้างแรงจูงใจให้กัน สี่ ติดตามความก้าวหน้า ใช้ปฏิทิน หรือแอปพลิเคชันในการบันทึกความก้าวหน้าให้เห็นภาพชัดเจนว่า เราไปถึงไหนแล้ว จะเห็นผลที่ดีมากขึ้น เมื่อมีการติดตามอย่างสม่ำเสมอ ห้า ให้รางวัลเมื่อทำสำเร็จ การให้รางวัลแก่ตัวเองเมื่อทำเป้าหมายสำเร็จ จะช่วยให้เพิ่มแรงจูงใจลองตั้งเงื่อนไขว่า ถ้าฉันลดน้ำหนักได้ตามเป้าหมายฉันจะซื้อเสื้อใหม่ที่ชอบ ให้การบรรลุเป้าหมายเป็นความสนุกสนานมากขึ้น สรุป วันนี้เราได้พูดคุยกันเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยผ่านหลักการสมาร์ทและทุกคนจะสามารถเห็นว่าเป้าหมายสามารถช่วยชีวิตเราให้มีทิศทางชัดเจนขึ้นได้อย่างไรอีก ทั้งยังนำไปสู่การพัฒนาตนเอง และการสร้างแรงจูงใจในการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น เน้นย้ำว่าเราจะได้อะไรเมื่อปฏิบัติตามนี้ หนึ่ง ความชัดเจนในชีวิต เมื่อมีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน เราจะไม่รู้สึกสับสน หรือหลงทางเป็นการกำหนดเส้นทางที่นำพาเราไปสู่สิ่งที่ต้องการ สอง การเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เป้าหมายที่ชัดเจนทำให้เรามุ่งมั่นและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะเรารู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง สาม แรงจูงใจในการพัฒนา การตั้งเป้าหมายจะกระตุ้นให้เราฝึกฝนทักษะใหม่ๆ และพัฒนาตนเองในทุกด้านอย่างต่อเนื่อง สี่ ความมั่นใจในตัวเอง การที่ได้บรรลุเป้าหมายเล็กๆ จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเราทุกครั้งที่เราทำสำเร็จ เราจะรู้สึกเหมือนเพิ่มพลังให้กับตัวเอง ห้า โอกาสในการเติบโต เมื่อเราตั้งเป้าหมาย และทำจนสำเร็จนั่นหมายความว่า เราเติบโตทั้งในด้านความคิดและประสบการณ์ และเราจะกลับไปที่เรื่องของแก๊ปที่เราได้พูดถึงกัน แก๊ปไม่เพียงแค่ตั้งเป้าหมาย ในการทำธุรกิจเขายังได้รับบทเรียนที่มีค่าเกี่ยวกับการจัดการชีวิต เมื่อเขาประสบความสำเร็จในการเปิดร้านกาแฟเขาได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการวางแผนและความมุ่งมั่น แก๊ปยังสามารถสร้างเครือข่ายใหม่ๆ จากการเปิดธุรกิจเช่นนี้ทำให้เขาได้พบกับผู้คนมากมาย ที่เป็นผู้มีความรู้และสามารถเป็นแรงบันดาลใจในชีวิตของเขานั่นแสดงให้เห็นว่าการตั้งเป้าหมาย ไม่ใช่แค่เรื่องของผลลัพธ์เท่านั้นแต่ยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้เติบโตและสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ สุดท้ายนี้ความสำคัญของการตั้งเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ โดยใช้หลักการสมาร์ทที่ทำให้การตั้งเป้าหมายไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป เราได้เห็นตัวอย่างการใช้เป้าหมายในชีวิตจริงที่สามารถนำไปสู่ความสำเร็จและเข้าใจว่าทำไมมันสำคัญที่จะมีเป้าหมายในชีวิต หวังว่าทุกคนจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน และอย่าลืมตั้งใจทำงานอย่างมุ่งมั่น เมื่อคุณได้ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนอุทิศเวลาในการดำเนินการตามขั้นตอนที่กล่าวมาคุณจะต้องประสบความสำเร็จในแบบที่คุณปรารถนาแน่นอน ขอให้ทุกคนมีการเดินทางที่มีความหมาย และไม่ลืมว่าเป้าหมายคือเส้นทางที่จะช่วยนำคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นในชีวิต ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมติดตามคลิปนี้นะครับ หากมีความคิดเห็น หรือประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราได้พูดคุยกันผมอยากให้คุณแชร์ลงในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ การแบ่งปันประสบการณ์กันจะทำให้เราทุกคนเติบโต และเรียนรู้จากกันมากขึ้น หากคุณมีหัวข้อไหนที่อยากให้ทำต่อไป หรือคำถามที่อยากพูดคุยเพิ่มเติมบอกมาได้เลยครับ ผมยินดีที่จะได้ยินความคิดเห็นของทุกคน ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดถูกใจ และกดติดตามช่องของเรานะครับ เพื่อที่เราจะได้เดินร่วมกันในเส้นทางนี้ และดูแลกันต่อไปขอบคุณที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการยกระดับชีวิต ในวันนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ